เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะเลือกดอกใหญ่ๆทำกินเลยนะคะ เขาจะขมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เราเพื่อความชัวร์ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ และในตอนนี้ป้าอ้นก็ยังคงยิ้มหน้าบานไม่หุบเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เห็ดหนังไก่ที่ได้มาป้าอ้นนั่งมองแล้วก็ชื่นชมกับมันแบบว่า คือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้เห็ดเยอะแล้วก็สวยๆขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน พอแบ่งกันแล้วป้าอ้นก็ยังได้เต็มถาดเลยค่ะ มีทั้งดอกใหญ่และดอกเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กน่ากินมาก เขายังอ่อนๆอยู่นะคะ เขายังไม่แก่ แต่ไอ้ดอกใหญ่แก่แล้ว เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะเลือกดอกใหญ่ๆทำกินเลยนะคะ ส่วนดอกเล็กๆ เดี๋ยวจะไว้ให้ลุงทำซอสเห็ดค่ะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมา อะไรนะ มือใหม่เก็บเห็ดนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูลักษณะของเห็ดหนังไก่นะคะ ลักษณะของเขาจะดูไม่ยากนะคะ สี จะเข้มหรือจะอ่อนอยู่ที่สภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าสภาพป่าเนาะ หมวกของเขาเนี่ยค่ะ ทุกคนจะสังเกตง่ายมาก <laughs> ตอนแรกที่ตอนที่เก็บบอกพูดกับพี่สาวว่าเหมือนหนังไก่ แต่มันไม่ใช่นะคะ เหมือนขนเม่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ กล้องจับทางนี้ พอขูดออกมาป้าอ้นว่าเหมือนครีมแมลงวันนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูออกดอกอ่อนนะคะ อันนี้คือลักษณะของดอกอ่อนนะคะ ขนเม่นเขาก็ยังไม่แหลมเท่าไหร่นะคะ อีกดอกค่ะ สังเกตง่ายค่ะทุกคน สีเขาก็จะเหมือน เห็ดมันปูนะคะ หมวกเขาจะคล้ายๆเห็ดมันปูค่ะ ด้านบนนะคะ ไม่ใช่ด้านล่างตรงใต้หมวก ถ้าเห็น เห็ดจากด้านบนนะ เราก็จะสังเกตง่ายอะค่ะ ก็จะดูรู้ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวล้างทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอสเห็ดด้วยกันค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะทุกคนพูดไม่ค่อยถูกอย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ทุกคนป้าอ้นจะเลือกดอกใหญ่ๆทำก่อนนะคะ ที่ขูดออก เพราะว่ามันจะได้น่ารับประทานนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ถ้าเราไม่ขูดออกมันก็จะหลุด ลอย ไปในอาหาร มันดูไม่น่ากินค่ะ มันเหมือน ขี้แมลงวัน เมื่อตะกี้ใช้ช้อนใหญ่ไปนะคะ <laughs> ลืมไปว่าช้อนเล็กมีนะคะ ยังไม่ได้ถามพี่สาวเลยนะคะว่าแกได้เห็ดไปแล้ววันนี้แกทำอะไรกินดี นี่ค่ะ พอล้างออกมาแล้วก็สีสันสวยงามน่ารับประทานมากค่ะ เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่หม้อเลยนะคะ ป้าอ้นใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบเลมอนค่ะ แล้วก็เปิดไฟ ป้าอ้นจะลวกแบบต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า จากสูตรเขาบอกมานะคะ เพราะว่าถ้าเห็ดแก่เขาจะขม เราต้องต้มน้ำทิ้งก่อนรอบนึงนะคะ ลืมไปว่าได้บอกเมนูอาหารวันนี้แล้วยัง วันนี้จะทำซุปเห็ดค่ะทุกคน ช่วงที่รอเห็ดได้ที่เดี๋ยวเรามาหั่นหัวหอมรอก่อนนะคะ พอลวกเห็ดเสร็จแล้วเราก็มาละลายเนยเลยค่ะ พอเนยเหลืองแล้วเราก็ใส่หัวหอมลงไปผัดนะคะ หัวหอมหอมได้ที่แล้วใส่เห็ดลงไปค่ะ ผัดจนเหลืองแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ เติมน้ำไปด้วยค่ะ ส่วนป้าอ้นแอบเหยาะไวน์ขาวไปด้วยนะคะ พอเราผัดน้ำกับไวน์ขาวระเหยแล้วเราก็เติมเนี่ยค่ะ ครีมนมสดลงไปจ้า แล้วก็เปิดไฟอ่อนตุ๋นสักพักนะคะอ้อป้าอ้นลืมบอกไปค่ะ ถ้าทุกคนไม่มีไวน์ขาวก็ใส่มะเขือเทศลงไปแทนนะคะ ปรุงรสตามใจชอบแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็พาสลีย์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสด้วยกันนะคะ ก่อนอื่น สำหรับคนลดความอ้วนนะคะป้าอ้นไม่แนะนำเมนูนี้นะคะ เพราะว่าทั้งเนยทั้งครีมนมสดเลยค่ะ แล้วป้าอ้นก็ใส่เนยเยอะไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเหลือติดตู้ค่ะ สุดท้ายแล้วไม่อยากให้มันติดตู้เย็นนะคะป้าอ้นก็เลยใช้ทั้งหมด เห็ดเข้ามาไม่เห็ดเข้ามา เห็ดเขามีความ นุ่ม กรุบกรอบค่ะทุกคน จะเหมือนกับว่าเขาเนื้อเขาแน่น แน่นกว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ ถามว่าอร่อยไหมป้าอ้นว่าซุปป้าอ้นอร่อยค่ะ รสชาติของเห็ดนี้ มันเข้ากันนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้ป้าอ้นอยู่บ้านคนเดียวนะคะ คุณลุงไม่อยู่ ถ้าคุณลุงได้ชิมคุณลุงก็ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ ร้อน คืออยากจะบอกว่า เห็ดเนี่ยค่ะ สามารถแทนเนื้อได้เลยนะคะ แทนเนื้อไก่อร่อยกว่าด้วย แบบถ้าผัดกะเพราไม่ต้องใส่เนื้อเลยนะคะทุกคน มีความหนุบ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 เหนียวนุ่ม อ้าวฝนตก เหนียวนุ่ม นุ่มนะคะ ไม่เหนียวค่ะทุกคน ไม่ขมนะคะ เนื่องจากที่ว่าป้าอ้นทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็อ่านในข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่า ถ้าเห็ดแก่จะขมต้อง ลวกน้ำอะไรนะ ต้มน้ำทิ้งกับไอ้เลมอนก่อนนะคะ จะทำให้เห็ดไม่ขม แต่ป้าอ้นก็ไม่แน่ใจว่าถ้าป้าอ้นไม่ลวกก่อน เขาจะขมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เรา เพื่อความชัวร์เราก็ทำตามที่เขาบอกนะ แต่ว่าอร่อยค่ะ ไม่มีความขมเลยค่ะ แต่ความหนุบหนับ ซุปเห็ด ส่วนมาก เขาจะกินเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะทุกคน เขาจะเป็นถ้วยเล็กๆ เขาจะมีขนมปังมาให้ด้วย แต่ป้าอ้นไม่เรียกน้ำย่อยค่ะ ป้าอ้นเต็มถ้วยเลย <laughs> กินเป็นอาหาร หลักไปเลยนะคะเนี่ย กินเห็ดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ น้ำซุป ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ